สวัสดีจ้า ยายจันทร์ สีโกสุมมาแล้ว มื้อนี้เฮ็ดลายนี้ บ่ยากบ่ง่าย เอาลายส่ำนี้ล่ะ <laughs> อันนี้ใบนี้ก็สิอยู่ประมาณนี้ เป็น เป็นหูในโต คือหูในโตนี่ก็หมายถึงว่าเชือกที่เราเอามามัดกระเป๋ากับที่เฮ็ดหูหิ้วนี่ก็คืออันเดียวกัน ตอนแรก แรกเริ่มเราก็มัดให้มันแบนจั่งซี้ซะก่อน มัดให้มันแบนส่ำนี้ พอเรามาได้ถึง ถึงตรงที่สิ เราสิเข้าเป็นตัวกระเป๋า เราก็มามัดตรงนี้ติดกัน มัดแค่เทื่อเดียว มัดแค่เทื่อเดียว มันก็สิออกมาเป็น เวลาเราหิ้วมันก็สิเป็นทรงกลมแบบนี้ ก็สิกลมแบบนี้ เราก็จั่งค่อยมาลงลาย ลายกระเป๋ากับลายหูหิ้วอันเดียวกันเลย ตัวนี้ยายสิใช้เชือกสองมิลครึ่ง เพราะว่ามันเป็นลายค่อนข้างโปร่ง ถ้าใช้สองมิลมันสิย้วยเกินยืดเกิน ขนาด ขนาดก็แล้วแต่ความต้องการว่าเราต้องการใบใหญ่ใบน้อยส่ำใด ตัวนี้ก็ยายก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณนี้ นี่ก็แล้วแล้วกำลังสิลงก้น ยายก็บ่ได้เฮ็ดลายแรกเริ่มให้เบิ่ง ยายก็สิลงก้นมัน ก้นธรรมดา เดี๋ยวมาเบิ่งตรงนี้ ตรงลาย เบิ่งลายมัน ไขว้เชือกก่อน ไขว้ ไขว้มันได้ลักษณะนี้ ไขว้ ไขว้แบบนี้เสร็จแล้วจั่งค่อย จั่งค่อยมัด ไขว้ แล้วค่อยมัด เทื่อที่สองบ่ต้องไขว้มัดปกติ ไขว้แต่รอบแรก รอบที่สองบ่ต้องไขว้ ก็คือมัดปกติ มันก็สิเป็น ออกลักษณะคล้ายๆ เป็น บอกบ่ถูก ยายก็บอกบ่ถูกว่ามันสิเป็น เป็นโบหรือสิเป็นทรงดอกไม้ <laughs> แล้วมันก็สิเป็นประมาณส่ำนี้ ปิดก้นยายสิคาดซะก่อน เพราะว่าลายนี้ถ้าเราบ่คาดมันสิลงยาก เราก็หาเบิ่งเชือกเส้นใดที่มันยาวที่สุดน่ะ ที่มันเหลือยาวที่สุดเลย ในในไอ้ในในในตัวมันนี่แหละ เราก็คาดซะก่อน คาดตัวหนอน โอ้ย <laughs> ยายถูกฝน ลุยแดดลุยฝนหลายก็ทรงสิบ่ดีแล้ว อยากจามอยากไอแล้ว เราคาดซะก่อน คาดลายตัวหนอนไว้ก่อน คาดแล้วเราจั่งลงลาย